ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปแล่เรื่องของคาราวานกันบ้างนะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เป็นคาราวานเดี๋ยวว่าโอ้ยหลายๆคนก็จับตามองเลยนะคะเพราะว่าคาราวาน Road Safety Hero ค่ะเขาเสริมสร้างความรู้สู่การเป็นนักบิดหน้าใหม่นะคะเพื่อลดอุบัติเหตุแล้วก็อัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนค่ะสสสค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพแล้วก็โดยศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กหรือว่าสโมสรกำลังสุขนะคะได้เดินทางจัดคาราวานว่า 1,612 กิโลเมตรค่ะในการคาราวาน Road Safety Hero เสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนในโรงเรียนจำนวน 16 โรงเรียนใน 7 จังหวัดค่ะประกอบด้วยจังหวัดกระบี่สตูลพัทลุง songkhla ปัตตานียะลาและก็นราธิวาสค่ะรวมนักเรียนว่า 1,465 คนเที่ยวเข้ารวมเสริมทักษะและก็สร้างความตระหนักถึงความปลอดภัยทางถนนรวมกับกลุ่ม Harley Owner Group ภาคใต้ค่ะแล้วก็กรรมาธิการสถาปนิกทักษิณสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะประเทศไทยเนี่ยยังคงเผชิญกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนวัยเรียนซึ่งข้อมูลจากศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยระบุค่ะว่ากลุ่มอายุ 10 ปีถึง 24 ปีมีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยสูงเป็นลำดับตอนๆของประเทศสาเหตุหลักเนี่ยก็คือการไม่สวมหมวกกันน็อกการขับขี่โดยไม่มีใบขับขี่แล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงในการใช้รถเครื่องหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะโดยเหตุนี้ค่ะสสสก็ได้จัดคาราวานไปตามโรงเรียนโดยใช้ชั่วโมงโฮมรูมค่ะสร้างความรอบรู้สู่การเป็นนักออกแบบความปลอดภัยทางถนนลดอุบัติเหตุในกลุ่มนักบิดหน้าใหม่ผ่านเกมแล้วก็การเรียนรู้แบบมีส่วนรวมด้วยการออกแบบชีวิตของตนเองเนี่ยให้ปลอดภัยไม่เสี่ยงไม่เกิดอุบัติเหตุบนทางถนนนะยิ่งนักบิดหน้าใหม่เนี่ยค่ะต้องสร้างความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนนายวชิรวิทย์กิจนิธิค่ะผู้จัดการโครงการก็ได้บอกค่ะว่า หลักคิดสำคัญของ Road Safety Hero ก็คือเพื่อสร้างความรู้ความตระหนักและก็พฤติกรรมความปลอดภัยทางถนนในการป้องกันนักบิดหน้าใหม่ผ่านการออกแบบความปลอดภัยรวมกับสถานศึกษาค่ะให้เยาวชนเนี่ยเป็นเจ้าของกระบวนการเรียนรู้แล้วก็ตระหนักด้วยตนเองแน่นอนค่ะว่าจุดเด่นของการดำเนินงานคนนี้เนี่ยก็คือการใช้รูปแบบคาราวานที่เข้าถึงโรงเรียนในชนบทแล้วก็พื้นที่ห่างไกลรวมถึงการใช้ภาษาแล้วก็กิจกรรมเทเข้ากับวิถีวัยรุ่นเช่นคลิปสั้นเกมศึกษาบทบาทสมมุติแล้วก็ส่งผลให้เกิดการพัฒนาทักษะเยาวชนผ่านการลงมือทำจริงแล้วก็กลุ่มฮาเร่เนี่ยนะมารวมสร้างแรงบันดาลใจในการขับเคอีกด้วยค่ะแน่นอนนะว่ากลุ่มฮาเร่นี่ก็คือเป็นกลุ่มนักบิดอยู่แล้วด้วยแต่ว่าอีทำพันรือให้น้องๆเยาวชนเหล่านี้ค่ะได้แต่นักรู้ในการขับเคปลอดภัยก็ต้องเอามาทำกิจกรรมรวมกันว่าจะขับพันผือให้ปลอดภัยหมวกกันน็อกเนี่ยก็สิ่งสำคัญมากที่สุดจะได้เป็นการลดจำนวนนักบิดหน้าใหม่ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองนะคะ